สวัสดีครับ ผมรังสรรค์นะครับ จากช่อง YouTube นะครับ รถน้ำกับรถไถ Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับ กำลังหรือว่าแรงม้าของเครื่องยนต์แล้วก็ torque นะครับ ของเครื่องยนต์รถไถ 2 ค่ายนี้เปรียบเทียบกันนะครับ ก็คือระหว่างค่าย KUBOTA กับค่าย YANMAR นะครับผม เรามาดูกันว่าพฤติกรรม ของเครื่องยนต์มันแตกต่างกันยังไงนะครับผม ซึ่งผม ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีนะครับว่าค่ายใดดีกว่ากัน หรือว่าค่ายใดแย่กว่ากันเลยนะครับ ทุกค่ายนะครับ ผมว่ามีข้อดีข้อเสีย อยู่แล้วนะครับผมโอเคนะครับ นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เครื่องยนต์ของ KUBOTA กันเลยนะครับ เครื่องยนต์ของ KUBOTA นะครับก็คือรหัส V2403-MDI นะครับ ซึ่งข้อมูลตัวเนี้ยผมก็ได้ไปหาข้อมูลจาก แคตตาล็อกของทาง KUBOTA เขานะครับ ว่า มีเครื่องยนต์มีรายละเอียดอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเจอรหัสเครื่องยนต์มา ผมก็รหัสเนี้ยไป search ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ไปหา กราฟของ power แล้วก็แรงบิดนะครับ มาให้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ตรงสักเดียวนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย นะครับรหัสมันจะแตกต่างคือว่ามี E3B ขึ้นมานะครับ จาก รหัสแรกนะครับ นะครับ หน้าตาเครื่องยนต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของ KUBOTA นะครับผม โอเค ถัดมาเป็นของ YANMAR นะครับ ตัว YM351A นะครับ ซึ่งจะใช้รหัส 4TNV88 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาก็จะบอกมาเฉพาะแรงม้านะครับ เหมือนกันครับ KUBOTA ก็จะบอกมาเป็นแรงม้าว่า 50 แรงม้านะครับ แต่ตัวนี้เป็น 51 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนกราฟตัวนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมาจาก ข้อมูลจากของ YANMAR มาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ในด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับผม โอเค ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่อง ของ YM357A นะครับ 57 แรงม้านะครับ รหัสเครื่อง 4TNV94L นะครับผม หน้าตาเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก่อนที่จะไป flat torque นะครับ ผมขอ เกริ่น อธิบายเกี่ยวกับตัว torque นิดนึงนะครับ torque ก็คือย่อมาจากแรงบิดนะครับ แรงบิดของกำลังที่ส่งออกมาสู่แกนเพลานะครับ ก็คือแรงที่จะบิดเพลาให้เกิดการหมุน เพราะฉะนั้น ตัวแรงบิด ก็คือ มันจะ ถ้าสรุปง่ายๆคือว่าถ้าแรงบิดเรายิ่งเยอะนะครับ รถไถเราก็จะมีแรงที่จะสามารถต้านแรงไถแรงดันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แรงบิดที่สูงนะครับยังไม่พอต้องดูว่าแรงบิดที่สูงนั้นน่ะอยู่ในรอบความเร็วรอบเท่าไหร่นะครับ ยิ่งความแรงบิดยิ่งสูงความเร็วรอบที่ต่ำแล้วกราฟของแรงบิดที่เป็น flat torque มากๆหรือเป็นเส้นตรงมากๆเนี่ยครับอันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีของเครื่องยนต์นั้นๆอย่างมากเลยนะครับผม เรามาดูนะครับในส่วนของถ้าเกิดเป็น peak torque นะครับ peak torque ก็จะเป็นเหมือนรูปภูเขานะครับวิ่งโค้งขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีจุดสูงสุดที่ว่าที่เป็นจุด peak นะครับ ในลักษณะกราฟของ torque ที่อยู่ในรถนะครับ จะส่วนมากจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็น flat torque นะครับผมก็คือจะเป็น อยู่ส่วนมากเนี่ยอยู่ใน diesel engine นะครับผมก็คือเครื่องยนต์ดีเซลของเรานะครับก็จะเป็น flat torque ลักษณะนี้นะครับผม แล้วผมก็จะขอ เกริ่นข้อมูลคร่าวๆนะครับของตัวเครื่องยนต์นะครับว่าเครื่องยนต์3ตัวเนี้ยมันมีลักษณะยังไงนะครับ มาดูที่ KUBOTA นะครับ KUBOTA นะครับปั๊มนะครับจะเป็นปั๊มแบบ ปั๊มแถวนะครับเรียกง่ายๆภาษารถไถนะครับปั๊มแถว แต่ถ้าเป็นตัว YANMAR นะครับจะเป็นปั๊มกลม แล้วก็ทั้ง2ตัวเลยไม่ว่าจะเป็น51แรงหรือ57แรงนะครับจะเป็นปั๊มกลม ซึ่งถ้าดูจากในแคตตาล็อกของตัว YANMAR นะครับเขาก็จะเขียนว่าเป็น mono plunger นะครับผมตัวนี้เป็นปั๊มแบบ mono plunger นะครับ มาดูที่ CC ของเครื่องยนต์3ตัวนี้ครับเริ่มต้นที่ KUBOTA นะครับเครื่องยนต์ของ KUBOTA ตัวนี้ จะอยู่ที่ประมาณ 2,400 CC ประมาณนี้ครับก็ตีไปว่าเกือบๆ 2,500 นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ ตัวของ YANMAR 51 แรงก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับอยู่ประมาณ 2,400 2,500 CC นะครับแต่ถ้าเป็น ของ YANMAR ที่เป็น57แรงจะอยู่ที่ 3,000 CC นะครับ ในส่วนของระบบวาล์วที่ประจุอากาศเข้าห้องเผาไหม้แล้วก็ขับไล่ไอเสียออกจากห้องเผาไหม้นะครับถ้าเป็นของ KUBOTA นะครับ1สูบจะมี2วาล์วนะครับ4สูบก็จะมี8วาล์ว จะเทียบอาจจะเท่ากับตัว YANMAR 51แรงก็คือมี8วาล์วเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นตัว57แรงจะมีทั้งหมด16วาล์วนะครับผม ทั้ง3ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ระบบ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับและไม่มี turbocharger นะครับผม มาดูใบพัดนะครับใบพัดของ KUBOTA ให้มา7ใบนะครับผม แล้วก็ YANMAR 51แรง ให้มา6ใบแล้วถ้าเป็น YANMAR ตัว57แรงให้มา8ใบนะครับผมตัวนี้ ก็นะครับ หลักๆนะครับเครื่องยนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับผมโอเคแล้วก็มาดูต่อมาเลยครับ มาดูที่ กราฟระหว่างตัว torque แล้วก็ power นะครับของเครื่องยนต์แต่ละตัวกันเลยนะครับ เรามาดูที่ตัว torque ก่อนนะครับอย่างที่เราบอกมานะครับ torque ของ KUBOTA นะครับผมก็จะสูงสุดอยู่ที่ 1,700 รอบนะครับกราฟสูงสุด torque สูงสุดอยู่ที่นี้นะครับที่ 160 นิวตันนะครับผม แล้วก็ตัว YM 351A นะครับ หรือว่า Yanmar ที่เป็น 51 แรงนะครับ torque สูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1,200 รอบเลยนะครับ แล้วก็เป็นแฟลตวิ่งตรงมาแล้วเริ่มน้อยลงที่ประมาณ 1,600 รอบนะครับ ก็จะค่อยๆตกลงนะครับลงมา แล้วมาดูที่ 57 แรงนะครับ torque สูงสุดจะอยู่ประมาณ 200 กว่านะครับผม แล้วก็ เป็นแฟลตยาวลงมาจนถึงประมาณ 1,800 รอบนะครับ แล้วค่อยๆตกลงนะครับ torque ตัวนี้ โอเคนะฮะ ตัวของ Yanmar นะครับลักษณะกราฟก็คือ เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบเป็นแฟลตอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นแฟลตที่ไม่ได้ยาวมากครับ แล้วก็ค่อยตกลงเมื่อรอบสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราดูกราฟแรงบิดนะครับ หรือว่ากราฟ torque ระหว่าง 3 เครื่องตัวนี้เทียบกันนะครับ ผมเทียบ Yanmar KUBOTA ก่อน แล้วก็มาเป็น Yanmar ตัว 51 แรงนะครับ ถ้าเป็นค่า torque สูงสุดนะครับ ของ KUBOTA จะสูงกว่านะครับ เพราะ 160 Yanmar แค่ 140 นะครับ แต่เรื่อง ของการที่เป็น flat torque นะครับ ผมมองว่าตัว Yanmar น่าจะเป็น flat torque มากกว่านะครับ เพราะเริ่มต้นตั้งแต่ 1,200 นะครับ ยาวมาถึงประมาณ 1,700 รอบนะครับ แล้วค่อยๆเริ่มลดลงนะครับ แต่ KUBOTA ก็คือ ประมาณ 1,500 นะครับ แล้วพอมาเป็นประมาณ 1,700 เนี่ย ก็คือเริ่มค่อยๆตกลงแล้วนะครับ 1,700 1,800 เนี่ยค่อยๆเริ่มตกลงแล้วครับผม โอเค เทียบ 3 ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว 57 แรงนะครับ ก็ดีกว่านะครับผม เพราะว่า มันเป็น flat torque ที่ยาวกว่า แล้วก็ให้ torque ที่สูงกว่านะครับผม ต่อมาดูที่ ความกำลังนะครับผมกำลังของเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้ผมขอ อธิบายนิดนึงนะครับ ในการที่เราอย่างที่บอกดูกำลังเราต้อง ไม่ว่าจะเป็น torque หรือกำลังเราต้องดูว่ามันสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานไถที่ดันดิน ตีเลน ปั่นโรตารี่หรือว่าอะไรครับผมว่ารอบรถไถเราที่ใช้กันน่ะน่าจะอยู่ประมาณ 1,500 รอบถึง 2,500 รอบนี่ก็ผมว่าน่าจะอยู่ในช่วงนี้นะครับในรอบที่ใช้งานนะครับผม ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรา เรียกว่าอะไร <coughs> เรา กำลังรถเราก็สูงเยอะก็จริงแต่ว่าไปอยู่ที่รอบที่สูงหมดแล้วเนี่ยก็คือเราก็ไม่ได้ใช้อย่างยกตัวอย่างครับอย่างของ KUBOTA เนี่ยถ้าสมมติว่าเราตีเลนอยู่ที่ประมาณ 2,100 รอบนะครับ รอบกำลังที่รถผลิตให้เราเนี่ย แน่นอนว่ายังไงก็ไม่สูงถึง 50 แรงอย่างที่เขาเขียนไว้แน่นอนนะครับผมเราต้องพิจารณาจากกราฟนี้เป็นสำคัญนะครับผม โอเคเราก็มาไล่เลยครับ ของ KUBOTA นะครับสูงสุดนะครับจะอยู่ที่50 แรงของเขานะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 2,700 รอบนะครับ 2,700 รอบ ก็คือกราฟก็จะเป็นลักษณะตามเส้นนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ของ Yanmar 51 แรงครับ สูงสุดของเขาอยู่ที่ 3,000 รอบเหมือนกันครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับกว่าจะถึงได้กำลังมาสูงสุดนะครับผม แล้วก็มาดูที่ตัว 57 แรงนะครับ จะอยู่ที่ 2,400 รอบอันนี้ผมมองว่าค่อนข้างน้อยนะครับผมของ Engine ตัวนี้ที่ให้กำลังสูงสุดของเรา ถึงเราจะใช้อยู่ที่ 2,000 รอบ เราก็อย่างน้อยผมว่าได้กำลังแน่ๆ 50 แรงขึ้นนะครับ อยู่ที่ 2,000 รอบถึง 2,200 รอบนะครับผม ก็คือว่าได้กำลังเยอะนะฮะตัวนี้ โอเคนะฮะ เราก็มาดูกราฟอัตราการ สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม ซึ่งการ test เนี่ยผมก็ไม่รู้ condition แน่จริงนะว่าเขา test กันแบบไหนนะครับ ก็เราก็ดูกราฟตรงนี้แล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ KUBOTA นะครับ เครื่องยนต์ KUBOTA ตัวเนี้ย ก็ผมลองดูครับประมาณ 220 กรัมต่อกิโลวัตต์ฮาวนะครับผมตัวนี้ ก็จะค่อยๆนะครับของเขาก็คือยิ่งรอบยิ่งสูงขึ้นนะครับเขาก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปขึ้นไป ยิ่งไต่ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ยิ่งกินน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นเท่านั้นนะครับเราก็มาดูของตัว Yanmar ครับ ตัวของ Yanmar 51 แรงนะครับ ที่ 1,400 รอบนะครับ ก็อยู่ประมาณ 220 นิดๆนะครับ แล้วก็ตกลงมาถึง 220 แล้วก็เป็นแฟลตยาวเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเริ่มขึ้นที่ประมาณ 2,220 รอบจะค่อยๆเริ่มกินน้ำมันเพิ่มมาขึ้น แล้วจน 3,000 รอบขึ้นไปเนี่ยคือกินเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มาดูของตัว 57 แรงนะครับ 57 แรงก็แต่ 1,400 นะครับ ก็คือน้อยกว่า 220 นะครับ วิ่งเป็นแฟลตยาวมาเรื่อยๆ แล้วค่อยๆสูงขึ้นที่รอบ 1,800 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาอยู่เท่ากับของ Yanmar แล้วก็ KUBOTA นะครับ ที่ ประมาณ 220 นะครับ กรัมต่อกิโลวัตต์ฮาวนะครับ เป็นแฟลตวิ่งยาวมาปุ๊บๆ แล้วก็พอหลัง 2,200 นะครับ ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นสูงขึ้นที่รอบ 2,600 นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเราดูเรื่องกราฟของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ผมก็ต้องบอกว่าตัว YM นะครับ 357A หรือว่าเครื่อง 57 แรงเนี่ย ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันกว่าเครื่องยนต์ 2 ตัวนี้นะครับ เพราะว่า เราอ้างอิงจากกราฟเขานะครับ เขาจะเป็นแฟลตค่อนข้างยาว แล้วก็ช่วงแรกๆรอบต่ำๆเนี่ยคือเขาประหยัดน้ำมันกว่าแน่นอน ถึงเราจะรอบ สูงถัดมาที่รอบ 2,000 กว่า เขาก็กินน้ำมันพอๆกับเครื่องยนต์2ของ KUBOTA แล้วก็ YANMAR ตัว 51 แรงนะครับผม โอเค โดยสรุปภาพรวมนะครับ ตัวนี้ผมสำหรับผมเองนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนว่าต่อช่วงนี้มีความสนใจในรถไถขนาด กลางนะครับผม ซึ่งขนาดกลางในที่นี้ก็หมายความว่าถ้าเรามองเทียบกับ KUBOTA ก็คือขนาดรถเนี่ยจะเท่ากับ L5018 นะครับผม แล้วก็ถ้ามามองเทียบกับตัว Yanmar ก็จะเป็นตัว YM Series นะครับ ซึ่ง ผมก็ศึกษาดูข้อมูลก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ครับสำหรับผมก็โอเคนะครับผมตัว 57 แรง เพราะว่าเราอย่างที่ผมบอกผมเบสขนาดรถนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยให้ torque ที่สูงแล้วก็เป็นแฟลต นะครับผมแล้วก็ที่รอบต่ำด้วย ซึ่งผมก็ ค่อนข้างโอเคนะครับผมแล้วตัวกำลังอะไรเนี่ยก็อยู่ที่รอบต่ำนะครับผม การที่เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าดูจากกราฟนี้อย่างที่บอกก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ โอเคครับผม สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับของ KUBOTA แล้วก็ YANMAR วันนี้เอามาให้ดู 3 ตัวนะครับ ก็น่าจะจบประมาณเท่านี้ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ รู้สึกว่าคลิปของผม มันเป็นประโยชน์ แล้วก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มีผลต่อการเขาเรียกเป็นข้อมูลในการเลือกในการตัดสินใจซื้อรถได้นะครับผม แล้วก็ นะก็ฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับผม หรือว่าท่านที่พี่ท่านใดลองมองเห็นว่ามันมีจุดที่ผิดอยู่นะ หรือว่าตรงนี้ควรจะทำแบบนี้แบบนี้นะ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ